คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนฮู้ สิเคียงข้าง ให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดย้าน ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แล ด้วยแหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม
มันปลาลูกคอกพี่น้อง ปืดปลามาแต่ไสวะ มันน้ำเบิ่งน้ำ มันพุ่น ปลามันติดอยู่ขอนไม้พี่น้อง อืม โอ้กูจะไปแนวใดวะ เออปลาหมูนี่ เบิ่งครับเบิ่ง เติงรถเลยเลยครับนี่ ไปบ่ได้แล้วนี่ เดี๋ยวผมลองมาใหม่เบิ่ง มันจะไปหอดเขาครับพี่น้อง โอ้ผมย่างกับสิลม ไปยากอยู่ละปลากระหลาย
นะครับ รถผมมาเด่นเลยวะ น้ำ